สวัสดีครับผมจองลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับ นี่ พอดีก็ไปแวะที่โพนคอนะครับผมเนาะกินข้าวกินไรที่นู่นแล้วก็แบ่งจังมาทำที่นี่นะครับลุงเดียนึกว่าไม่มานะครับเป็น3 โมงเช้าเลย แต่วันนี้งานมีไม่มาครับผม มาเก็บ ลุ่มสเตย์เล็กๆน้อยๆแล้วก็ข้าวแบบ อ้าว สวัสดีครับนึกว่ามีแต่เราแล้ว มาตอนไหน <laughs> สวัสดีครับนี่น้องนายชาแนลนะครับผม จะไปอาบน้ำพอดี เดี๋ยวดูช่างแป๊บหนึ่ง อัปเดตให้ FC ดูนิดหนึ่ง นี่ ข้าวแบบเทโซเท ปูนนะครับสเตย์ยึดกำแพงแล้วเล็กๆน้อยๆวันนี้งานไม่เยอะเท่าไหร่ครับผม ทีมงานจรวด
ก็มันเม็ดกว่า
ผมไปไหน เอากับผมอัปเดตให้ดูนะครับ วันนี้ช่างก็เข้าแบบเนาะ ปลูกเล็กเข้าแบบนะครับคานสเตย์ยึด กำแพงนะครับผมเนาะ ลุงเดีย5แหวนกับแหวนลุงเดียไม่รู้ตกไหน เงียบกันจังช่างเบลสองคน ไม่พูดกันเลย ช่างเบลเข้ามาเก็บงานนะครับ มันเป็นงานละเอียดนะครับเก็บขอบเก็บอะไรนะครับ ไม่มีวันยึดครับผมสำหรับทีมงานชุดนี้ นี่เกิบหน้าไปเรื่อยๆแล้วครับผมเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา 70% แล้วจะข้าม 70 ไป 80 แล้วนะครับผมเนาะเดี๋ยวก็ได้เห็นกับ FC จะสมบูรณ์นะครับจะสวยงามขนาดไหนเนาะ ในทีนี้ก็จะมาต่อด้วย2หลังนะครับมินิก็ค่อยว่ากันอีกทีนึง เอาครับให้พี่ๆช่างก็ทำงานกันไปนะ งานก็จะอยู่นี่แหละครับ แต่น่ารักนะครับ เจจำปีบอกลุงเดียนะครับว่าเมียช้างพ่อให้มา ทำบ้านให้น้องก่อน ทำกำแพงนะครับไม่ใช่ทำบ้านเพราะว่าจะมีงานอยู่ที่โพนคอก่อนกับทำงานที่นู่นไว้ก่อนทีนี้ที่นู่นเขาก็ธรรมดากับผมเนาะเขาก็ย้ายของเขาเสร็จก็ต้องแบ่ง แต่ว่าแฟน เจ วางระบบวางขั้นตอนงานไว้ดีครับผมไม่มีคำว่าสะดุดกับงาน ที่นู่นก็ไม่มีปัญหาที่นี่ก็ไปได้สุดยอดครับ วางงานเป็นระบบดีลูกน้องทั้งยิ่งทั้งใจทดแทนกันได้หมด นี่แต่แกวิ่งไปมาไปมาเดี๋ยวให้เดี๋ยวนี้คือแกก็ต้องไปดูทางโน้นนะครับ เก่งครับเก่งทางงานแล้วก็เก่งทางการวางระบบคนได้ครับผม คนงานก็เก่ง แต่จะพูดได้ว่าเกือบเป็นช่างหมดทุกคนครับผม ขนาดผู้หญิงอย่างดึงตะลับมงตะลับเม็ดวัดลุ่มวัดขนาดวัดไร <laughs> ได้หมดจะดูกับสี่กออิดกอได้นี่ดูครับนี่ สุดยอดครับผม โอเคครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับอัปเดตได้ดูวันนี้นะครับความเคลื่อนไหวนะครับผมนะการทำกำแพงนะครับวันนี้ก็ได้ ปลูกเล็กนะครับก้าวแบบสเตย์นะครับยึดกำแพงนะครับเทปูนนะครับ ยึดกำแพง ล็อกความแน่นความแข็งแกร่งอีกหนึ่งชั้นครับผม กันกำแพงถล่มนะครับ เดี๋ยวครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม